แน่เลยวันพระอีกแล้ว
พอเรามาถึงที่หาดไม้ขาวนะครับ ตั้งตาม จี พี เอส ตามพิกัดมาเลยนะครับ หาที่จอดรถก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องมาบอกสามล้อเขานะครับ แล้วเราก็ไปสามล้อตรงตรงนู้นนะครับ เพราะถ้าไม่ไปสามล้อเนี่ยเขาไม่ให้เข้านะ เมื่อกี้ผมวนไปมาแล้วแหละ
เท่าไหร่อะคะ
คนละยี่สิบบาทนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเรานั่งสามล้อกันดีกว่า
เห็นไหม
แต่แค่นี้อย่างนี้ครับ
ตกฝนหยุดฝนตกฝนหยุดเมื่อวาน
นี่ก็ได้ตกสองวันแล้วตก
อ๋อ แล้วเครื่องบินมันลงตลอดไหมอะครับป๋า
มันลงอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับแต่ขึ้นฝั่งนี้เพราะว่าลมด้านนี้แล้ว
อ๋อ อ๋อ ไปลงฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ครับขึ้นฝั่งนี้
ขึ้นฝั่งนี้
ไอ้ที่จะไปเนี่ยก็คือ
ไอ้จุดชม
มันก็จะมีเครื่องบินอยู่ข้างบนใช่ไหม
มีข้างบนครับ แต่มันสูงสักนิดตอนขึ้นนะนะไม่เหมือนลงขั้นลง
อ๋อ แต่ตอนลงอ่ะมันจะใกล้กว่าใช่ไหมเขาเปลี่ยนฝั่งมาเขาเปลี่ยนฝั่งมานานยังครับ
ใกล้กว่าตามความมาด้วย ฮะ
เขาเปลี่ยนฝั่งมานานยังครับ
ไหนข้างไหน
เนี่ยสองสามวันแล้วครับ
นี่เหรอ
อ๋อ
ลมลมเนี่ยพายุเข้าเนี่ยลมฝน
แสดงว่าพายุเข้าเขาเลยต้องเปลี่ยนฝั่งเออ
อ๋อเขาก็เลยเปลี่ยนฝั่ง
ครับครับวันเลยเลยฝั่งขึ้นครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดไม้ขาวแล้วนะครับ จุดที่เราสามารถดูเครื่องบินขึ้นลงได้ แต่วันเนี้ยเขาเปลี่ยนเครื่องบินทิศทางการขึ้นใหม่นะครับ ตรงข้างหลังผมนะเป็นสนามบินนะครับ ด้านนู้นที่มีรั้วเหล็กอะปกติแล้วเครื่องบินจะลงทางนี้นะครับ แต่วันนี้มรสุมมันมาลมมันก็เลยเปลี่ยนทิศนะครับ เครื่องบินมันก็จะขึ้นทางนี้แทนนะครับ เนี่ยฮะขึ้นทางนี้แทนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นใต้ท้องเครื่องบินจากทางนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นจากทางข้างหลังผมนะครับ มันจะใกล้ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนทิศใหม่ แดดไม่มีลมแรงพอสมควรเลยคลื่นสูงคลื่นแรงไม่มีไม่มีคนเล่นน้ำเลยนะครับ หาดสวยฮะเดี๋ยวไปดูข้างในหาดกันเลยดีกว่านะครับ แต่วันนี้ดูมันเงียบๆอะครับ นะฮะเครื่องบินลงแล้วครับ แต่ว่าลงฝั่งนู้นครับ มองเห็นไหมเอ่ย มันไกลมากๆนะถ้าเห็นเป็นสปอตไลท์แทนนะครับ น่าเสียดายครับที่เครื่องบิน เขาไปลงฝั่งนู้นครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะฮะวันนี้ เบาบางอยู่ โอเคฮะ สวยดีฮะ เดี๋ยวผมไปหามุมถ่ายรูปก่อน อูลำนู้นใหญ่มาก สีเหลืองอะดูดิ เมื่อกี้เครื่องบินผ่านไปลำหนึ่งแล้ว แต่ผมก็ไม่สามารถถ่ายได้ เพราะว่าก่อนที่เครื่องบินจะ take off มันลากมาไกลมาก กว่าจะถึงจุดที่เราจะถ่ายรูปตอนเครื่องบินขึ้น ความเร็วก็น่าจะปาไป สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว และระดับความสูงมันก็สูงกว่าตอนที่เขากำลังล่อนลงจากทางทะเล วันนี้ก็เลยพลาดที่จะถ่ายรูปกับเครื่องบิน ตอนนี้เรากำลังรอเครื่องบินมานะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ ไปแค่ลำเดียวเอง ผ่านไปประมาณไม่ถึงสิบวิฮะ สิบวิก็หายไปแล้ว ถ่ายไม่ทันเลยอะ
ปีดอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็ไม่สามารถถ่ายภาพเครื่องบินได้ตามภารกิจที่อยากจะมาถ่ายนะฮะ แต่ว่าเราก็จะได้รูปทะเลสวยๆจากหาดไม้ขาวไป แน่นอนครับ ทะเลไม่สามารถเล่นน้ำได้ แต่มันก็สวย สวยมากๆ ชอบมากเลยครับ ทะเลอันดามัน ทะเลภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ปกติมันจะมีแอปที่โหลดครับที่โหลดเข้าไปเลยใน Flightradar ยี่สิบสี่อ่ะ
อ๋อครับ มี มีอยู่ มันจะเป็นเส้นทางเครื่องบินเลยฮะ
ใช่แล้วดูง่ายว่าเออมันถ้ามันมาฝั่ง
จะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ่ามันมาฝั่งอันดามันนี่คือมันลงฝั่งนี้หมด
ฝรั่งกลับมาเยอะยังพี่ช่วงนี้
ไม่ครับ
ไม่ค่อย
เมื่อก่อนมันอยู่ได้ด้วยชาวรัสเซียแต่ตอนนี้รัสเซียกลับไปหมดแล้ว
อ๋อ
เออรัสเซียเขาชอบมาเนาะ
ไม่ครับมันเกิดปัญหาที่เมืองเขาอ่ะ
ครับ
เออเออใช
เออใช่
่
ไหนจะโควิดด้วยแล้วก็เมืองเขาอีก
ไม่แล้วเขาวันก่อนอ่ะชาวรัสเซียมาอยู่ป่าตองเยอะนะ
ใช่เมืองเขาอีก
ครับ
แล้วทีนี้ก็จะเขาให้ขึ้นเครื่องกลับแล้วเครื่องเครื่องที่เนี้ยไม่บินไปบ้านเขา
อ๋อ
คือเขาไม่มีเที่ยวบินเลยอ่ะ
มันไม่มีบินตรง
ไม่มีไม่มีบินตรง
ใช่เพราะว่ามันต้องให้ประเทศเขาอะมารับคนที่เนี้ยบินกลับ
โอ้โห
แล้วเขามาใช้เงินภูเก็ตเราเขามีเงินนะ
ครับ
มีเงิน
แต่เขาเบิกธนาคารไม่ได้เขาก็เลยต้องให้กลับหมด
เออ
เพราะว่าธนาคารโลกของเขาอ่ะมันขึ้นกับธนาคารของเราไม่ได้มันเกิดเหตุการณ์นะครับถ้าไม่เกิดเหตุการณ์มันขึ้นได้เลย
ครับ
เออเออ
แล้วคนที่มาอยู่มาเช่าเป็นเดือนเดือนเหมือนเนี้ยสองสามอาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขามีเงินแต่ว่าเขาก็ต้องรีบกลับอะครับ
เอาออกมาใช้ไม่ได้
ใช่
ผมไปพักอยู่แถวหาดกะลนอ่ะ จีนทั้งนั้นเลยทัวร์จีน
ครับ เดี๋ยวนี้ไม่เข้าเลยไม่มีเลย
มาวันนี้ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเกาะพีพี
อ๋อไปถ้าไปช่วงนี้ลมมันแรงนะ
ครับ
ครับช่วงนี้มรสุมมันเยอะอันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ
เดี๋ยวคงไปไปที่พักก่อนละครับผม
อ๋อทำไมไม่นี่อยู่ตรงนี้แล้วไปเที่ยว
ขับรถไปที่พัก มีที่ตรงไหนที่
สะเม็ดนางชีอ่ะ
เพิ่งมาจากเสม็ดนางชีเมื่อเช้าครับพี่
อ๋อเพิ่งลงมา อ่าแล้วมีที่ไหนอีกไหมพี่
มีที่ไหนแนะนำบ้างไหมพี่แบบขับรถไปได้อะไรเงี้ย
มันมันมันเป็นหาดทั้งนั้นแหละ
อ๋อเป็นหาดใช่ไหม
เป็นหาด
ครับ ถ้าไปฝั่งพังงามันจะเป็นน้ำตกเป็นเป็น เป็นน้ำตกเยอะเป็นช้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ครับ
เยอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ แล้วต่อเดี๋ยวนี้ป่าตองตอนกลางคืนยังมีเดินอยู่ป่ะ
มีไปที่ตลาดบางลา
แถว บางลามีใช่ไหมครับพี่
ครับ
เราก็ไปเดินดูได้
บางลา ใช่
อ๋อขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ กลับมาที่รถแล้วฮะ สนุกมากครับ ถึงจะไม่เห็นเครื่องบินลงฝั่งที่เรา
ไอ้ไอ้นี่เท้า
ติด หัวเราก็ตามนะฮะ
เท้าตก
แต่ก็สนุกดีฮะ